มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กล้องไม่ได้เสียบปลั๊ก สาวสมัครงานโดนดึงแมส เผย ตำรวจติดต่อมา คงเอากล้องวงจรปิดมาไม่ได้ ให้เหตุผลว่ากล้องไม่ได้เสียบปลั๊ก จากกรณีที่มีนักศึกษาหญิงรายหนึ่งได้ไปสมัครงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่กลับถูกพนักงานอีกคนทำร้ายร่างกาย มีการดึงหน้ากากอนามัยทิ้งกับพื้นแล้วก็ไล่ออกจากร้านนะคะ ทำให้นักศึกษาเกิดความไม่พอใจที่ถูกกระทำแบบนั้น จึงกลับมาถ่ายคลิปพนักงานคนดังกล่าว จนผู้จัดการร้านต้องเข้ามาเคลียร์ และจะขอดูกล้องวงจรปิดจากทางร้านถึงพฤติกรรมดังกล่าว ที่ตนเองถูกกระทำกระทั่งคลิปถูกแชร์ต่อแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ เป็นอย่างมากค่ะ ต่อมาทางร้านได้แสดงความรับผิดชอบโดยการให้พนักงานในคลิปพ้นจากสภาพการเป็นพนักงานตามที่นำเสนอข่าว ล่าสุดนะคะวันที่ 2 เมษายน 2564 พบว่าเมื่อวานนี้นักศึกษาหญิงไปสมัครงานได้ออกมาเผยความคืบหน้าผ่านทาง Facebook ส่วนตัว หลังจากเดินทางเข้าไปแจ้งความว่าล่าสุดตำรวจติดต่อมาบอกว่า ภาพจากกล้องวงจรปิดคงเอามาให้ตนไม่ได้ เพราะว่าทางร้านไม่ได้เสียบปลั๊กค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักศึกษาหญิงคนดังกล่าวยังระบุอีกว่าเดี๋ยวตนเองจะมาโพสต์ ชี้แจงให้ฟังอีกที ไม่ก็อาจจะไลฟ์สด ชี้แจงแล้วก็ตนเองต้องขอโทษทุกคน ที่เป็นคนพูดเร็วเกินไป จนทำให้ดูแรงดูร้าย แต่ว่าจริงๆ ตนเองเป็นคนพูดเร็วมากๆอยู่แล้ว บวกกับไม่รู้ว่าสื่อจะตามมา แล้วก็ตื่นเต้น ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ